ดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำ ผัดโหระพานะคะ ไก่สับนะคะ ก็อกไก่สับผัดโหระพานะคะ แล้วก็ <laughs> ลงไปเลยนะคะ แหมลงไปทั้งชุดเลย ก็ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ก็ กระเทียมพริกขี้หนูจินดานะคะเพราะว่าแต่ถ้าใครชอบแซ่บก็ใส่เยอะๆก็ได้นะคะพริกขี้หนูสวนผสมก็ได้นะคะ แต่เมย์แม่เนาะบ้านเมย์ไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะก็เอาเผ็ดพอส่วนใช้พริกจินดาเม็ดใหญ่เอานะคะเพื่อนๆค่ะพอผัดพริกให้หอมนะคะ อกไก่เมย์ก็ซื้ออกไก่ชิ้นมานะคะ มาสับเองเนาะเพราะว่าอกไก่บดมันแบบ ที่เขาขายมันเป็นผสมแบบเศษๆมันไม่ดีอะเนาะมันมันเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเก็บไว้นานไม่ค่อยได้ ถ้าเราแบบซื้อเป็นอกมาแล้วเราสับเองดีกว่าเนาะ มันจะดีกว่า เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะต้องเก็บของต้องเก็บบางทีใส่ตู้เย็นหลายวันกว่าจะได้ทำเพราะว่า มันไกลตลาดเนาะ เมย์จะเอาหมดเลยหรือเปล่าดีเนาะ <laughs> เมย์ก็สับเองนะคะ หน่อยนะคะ หรือจะเอาหมดไปเลยนะคะ หมดไปเลยก็ได้เนาะ เปลี่ยนใจ <laughs> ก็ผัดไก่กับพริกให้สุกให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูกินอยู่ง่ายๆสไตล์บ้านเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็พริกก้นถ้วยนะคะ เมื่อกี้เมย์ก็ไม่ทิ้งนะคะ ละลายน้ำใส่ละลายมาใส่นะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์จะเติมน้ำปลาไปนิดนึงก่อนนะคะ นิดนึงนะคะเหมือนเรารวนไก่ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ขอผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่ามะเขือเมย์ต้มลวกไว้แล้วนะลวกแบบต้มให้เละไว้ก่อน เพราะว่าแม่จะได้ทานได้สะดวกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็ ตัดเค็มตัดขมตัดอะไรเนาะ ต้มแล้วก็ใส่เกลือไปนะคะพอเดือดสักประมาณ10 นาทีแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปนะ มะเขือมันก็จะไม่ดำนะคะ ไก่น่าจะสุกได้ที่แล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่มะเขือที่เมย์ ลวกไว้นะคะ เละแล้ว เมย์ก็จะปรุงรสเลยนะคะ เพราะว่ามันมะเขือต้มไว้เละแล้วนะคะ สุกเรียกว่าสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เติมอันนี้ไปนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ทานโทษนะคะ ซอสปรุงรสนะคะภูเขาทองนะคะ น้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าเมย์เนี่ยอยู่นี่ซื้อขวดเล็กก่อนนะคะว่าน้องเขามีบัตรสวัสดิการเนาะเดี๋ยวเขากลับมาจากกรุงเทพก็เขาจะซื้อขวดใหญ่เลยประจำบ้านเขาไปเขาทานเป็นเดือนเนาะ เมย์ก็ซื้อกระปุกเล็กมาใช้ก่อน น้องบอกว่าให้ซื้อกระปุกเล็กมาใช้ก่อน ผงนัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ตัดด้วย น้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวนะคะ เมย์ชอบน้ำขลุกขลิกนะคะ ไว้คลุกข้าวกินนะคะ เติมน้ำอีกนิดหนึ่งเนาะ จะลองชิมรสดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเติมผงอันนี้นิดนึงนะคะ อ่อนเค็มไปเดี๋ยวเติมผงปรุงรสแทนไปนะคะ ว้าว พอแล้วนะคะ แค่นี้ อร่อยแล้ว นี่ก็จะปรุงแล้วนะคะ นี่สดๆเลยจากต้นเราเองนะคะ ไม่ต้องซื้อจากตลาดมาแช่ตู้เย็นเหมือนเมย์อยู่ปทุมนะคะ ก็จะได้ทำ <laughs> บางที เทาแล้วใช้ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอปิดเตาเลย เพราะว่าเดี๋ยวผัก จะเละนะคะ ก็ มะเขือยาวนะคะ ผัดโหระพานะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะอยู่นี่ก็ไปไหนไม่ค่อยได้นะคะทำคลิปก็ใกล้ๆบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for your support my May channel all the time and for you watching video cookie yummy. Thank you. Bye bye. Love love ค่ะ